ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งนั่งบัสมาลงที่ไหนเพื่อน
เราอยู่ที่คาคาไทมาจิ
ค่ะ
ก็ต่อไปจะเดินไปอุคิมิโดะ
อุ๊ย ใช่เรากำลังจะไปอุคิมิโดะใช่
ไปทางไหนไม่รู้เดินตามกันไปก่อน
มีนักท่องเที่ยวอยู่ 4 คนรวมเราเป็น6คนนะคะ
ยังไม่ได้เปิดแมปเลย
อุคิมิโดะคือที่ไหนคะ อุคิมิโดะคือวัด
คิมิโดะเป็นวัด
ลอยน้ำ
ลอยน้ำที่อยู่ในจังหวัดชิกะ
ค่ะ
เราจะไปดูกันเรา
เย้ นี่ก็ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนเป็น slipper ก่อน มี slipper อากาศดีมาก ท้องฟ้าสีฟ้าสดใส ก็วันนี้คลิปนี้นะคะ เราก็มากับข้าวแป้งคนเดิม <laughs> ซึ่งข้าวแป้งเนี่ย เคยมาแลกเปลี่ยนที่ชิกะ เพราะฉะนั้นข้าวแป้งมีอะไรจะพูดไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะเรามาแลกเป็นที่ชิกะแล้วว่า
ตอนม.ปลายเนอะ
อันนี้เราอยู่ทะเลสาบใช่ไหมซึ่งเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุด
ใช่ ในญี่ปุ่น
ในญี่ปุ่นเลยก็คืออยู่ที่จังหวัดชิกะคือเรามาแลกเปลี่ยนที่นี่ก็จริงแต่ว่า
ใหญ่มากนึกว่าทะเล
ตอนแรกที่เราอยู่ตรงนี้มันเป็นชิกะฝั่งตะวันตก
อ่ะ อืม
แล้วเราไปอยู่ชิกะฝั่งตะวันออกมาก็เลยไม่รู้
เอา
เรื่องอะไรเลยก็เลยเมื่อกี้ไม่อ่านผิดมานะคะ
<laughs> ช็อต
ก็
feel
เสียงดังนะคะตอนนี้นะเราอยู่กันที่อุกิมิโดะเนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน
ค่ะ อุ้ยไม่ตรงนั้นถ่ายรูปไม่ได้
เป็นอะไรนะวัดลอยน้ำเป็นหนึ่งในที่ที่ต้องหนึ่งในแปดที่ที่ต้องไปตามของโอมินะคะโอมิเนี่ยคือชื่อเก่า
เออ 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 เออเออ
สมัยก่อนของจังหวัดนี้เนาะ
สวยว่ะ วิวก็สวย
ก็
คนยิ่งสวย
นะคะก็สิ่งนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพราะว่าเขามีเรื่องเล่ากันว่าสมัยเฮอันเนี่ย
ค่ะ อืม
มีพระที่ชื่อว่า ลืม <laughs> เดี๋ยวนะคะเปิดก่อนพระที่ชื่อว่า
พระที่ชื่อว่าดูโพยนะคะ
เกนชินเนาะออโซเอนชินซอซือเนาะก็คือเขา
เกนชินเกนชิน ค่ะ
เหมือนกันก็ระหว่างที่กำลังอยู่บน
ค่ะ
ภูเขาเฮเนี่ย
อ่า
ก็คือมองลงมาเห็นแบบทุกวันนะจะเห็น
close up เกินไม่ close up เกินออกไปหน่อยไกลหน่อยเออ
อ๋อเหรอ <laughs> ทุกวันเนี่ยจะเห็นแสง
อ่าฮะ
ที่อยู่ที่ทะเลสาบบิวะโกเลยก็เลยสงสัยว่าคืออะไร
ค่ะ ค่ะ ขอแบบรวบรัดเดี๋ยวคิวเอ้ยเดี๋ยวคลิปยาว
เดี๋ยววันนี้ก็เลยหว่านแหขึ้นมาปุ๊บพระพุทธรูปสีทอง
speed up ค่ะ
ว้าวแบบก็เลยเพื่อเป็นการที่จะรำลึกถึงเหตุการณ์นี้ก็เลยสร้าง
โอ้ ที่นี่นะคะแสงสีทอง
พระพุทธรูปเต็มเลยแต่อันนี้เขาไม่ให้ถ่ายรูปหรือเปล่านะ
อ่า ใช่เขาไม่ให้ถ่ายรูป
เป็นแบบพันองค์
ใช่เพราะฉะนั้นใครอยากเห็นก็ต้อง
หล่อมาก ได้สลัก
มาเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่คืออุกิมิโดะค่ะ
แล้วก็สร้างวัดนี้ขึ้นมาเพื่อให้เป็นที่
ทะเลสาบ เออ
อะไรนะอยู่ของพระพุทธรูป
ใช่ใช่ใช่
ไม่รู้เรียกว่าอะไร
ค่ะสำหรับที่อุกิมิโดะก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วไว้เจอกันต่อ ราเมงมาเสิร์ฟแล้ว เยอะมาก แล้วเราก็ยังจะสั่งเป็นเทโชคุแบบมีข้าวผัด คือตั้งแต่ที่เราไปฮอกไกโดมาแล้วแบบได้ลองกินราเมงกับข้าวผัดเป็นครั้งแรกหลังจากนั้นเราก็สั่งราเมงกับข้าวผัดตลอดเลย ฟังว่ามันน่าจะอิ่มมาก แต่ก็แบบไม่เป็นไรนะคะ หอมน่าอร่อย อันนี้ของข้าวแป้ง
อาชู
เออ โอเค กินแล้ว
は自動で開きます。ドアから手を離してお待ちください。
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีโอมิฮาจิมังแล้ว รอบๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเดินแถวในเมืองโอมิฮาจิมังเนอะ เออ ก็เห็นข้าวแป้งบอกว่าสถานีเนี้ย เป็นสถานีที่ข้าวแป้งเคยไปโรงเรียนเออสมัยมาแลกเปลี่ยน
ใช่จะไปโรงเรียน
กี่ปีที่แล้ว
9 8 9 ปีที่แล้วค่ะ
8-9 ปีที่แล้ว <laughs> เยอะ
โน่นอันโน้นเห็นวอร์ดีสตักเกรน
มาก ไม่ถ่ายได้ไหมขี้เกียจเซ็นเซอร์หน้าคน
ได้ได้
<laughs> เอารถมาแล้วเหรอ เออ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถบัสกันเพราะว่า ถ้าเดินไปอ่ะ ใช้เวลาพอสมควรแล้ววันนี้มันร้อนมาก เฮ้ยตรงนี้น่ารักมากเลยอ่ะ นี่เราเดินเลาะไปข้างล่างนะคะ ไหว โห เดี๋ยวเราจะเข้าไป อันนี้น่ารักมาก อันนี้ฝั่งโน้นส่วนอีกฝั่งหนึ่ง
นี่
ตรงนี้สวย
เดี๋ยวพามาดูนกพิราบ
ไหนไหนไหนนกพิราบ อุ้ยนกพิราบสีทอง
นี่ ใช่แล้วเห็นแบบว่าเนี่ยแบบว่าอันเนี้ยมันเป็นฮาจิมังยามะใช่ไหม
อืม อืม
เขาใช้นกพิราบเป็นตัวฮะเนี่ยเหมือนคันจิ
อ่า
กับ เออตัวฮะฮาจิ
ตัวฮัตชิ
ฮาจิ
เลข8 นั่นเอง
เออแล้วเขาบอกว่าเหมือนกับว่า
อ่าฮะ
ตัวฮาโตะอะไอ้นกพิราบมันเป็น
เออ เออ
คามิสึไกเป็นเขาเรียกอะไรนะบริวารเหรอ
อ่า
ของเทพองค์หนึ่งอะไรเป็น
อ่า
ฮาจิมัง
เฮ้ยสุดยอดอะ ตัวฮัตชินี่เอง
เทพฮาจิมังหรือเทพในเขาฮาจิมังก็ไม่รู้เหมือนกันฮาจิมังยามะ
สุดยอด โอเค เดี๋ยวเราไปหาทางขึ้นโรปเวย์ต่อ
เวทีโนเวทีโน
ทางไหน อะไรนะเอ้ยเอออันนั้นก็เป็นเวทีโนเพื่อนบอกสุดยอด
เวทีโน
ร้อนมาก ดีอะ วันนี้เพื่อนมีความรู้ ไม่ปกติเพื่อนก็มีความรู้มีแต่เราเนี่ยแหละที่ไม่มีความรู้
ที่บอกเทพมาในบ้านเลย ชมวิว
น่ารักมาก จุดชมวิวริวาโกะ เจอน้องแมว เราลองปรับ ลดแสง มันจะได้เห็นโคมไฟสว่างสว่างผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้ออยู่ไหน ฮะ เจอแมวอีกแล้ว น้องอ้น สวัสดีค่ะ มาจากไทยนะคะ เดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเจอ ก็จะเจอเทพอินารินะคะ ถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวที่เขาแป้งบอก เลิฟ ว้าว
ทุกคนเห็นน้ำตาลน้ำตาลไหม
น้ำตาลน้ำตาลตรงไหน
ตรงนั้นที่เป็นก้อนสีครีมครีมหลังคาน้ำตาลแดง
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว
อันนู้นอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โรงเรียนเราเอง
โรงเรียน <laughs> ขึ้นกัน นี่ตอนนี้เรามาคาเฟ่ลาโคลีน่านะคะ เข้าทางนี้ปะ น่ารักมาก โอ้ทำไมคนเยอะ ว้าว โอ้ เขาทำอยู่ข้างใน
อ้าวเขาเก็บเครื่องแล้ว
อ๋อนี่คือเก็บเครื่องเหรอ
เออน่าจะล้าง
อ๋อ
ถ้าอันที่ตักแล้วอยู่ตรงโน้น
น่ากินมาก
なんでだよ มันพูดถึงก็คือเป็นขนมของเยอรมัน
อ่า
จะเป็นเค้กที่เป็นชั้นชั้นชั้นก็คือเขาจะป้ายทีละชั้น
อ่า
โรยทีละชั้นทีละชั้นทีละชั้นจนมันใหญ่ขึ้น
อ่า อ่า はい。
ありがとうございます。
はい、ありがとうございます。ได้แล้ว น่ากินมาก มันเป็นบาร์มคูเฮนแบบอบแห้ง แล้วก็แบบเป็นมิลค์เชคใช่ปะ
ใช่
เป็นท้องฟ้า ว้าว นี่ผู้คนกำลังเลือกซื้อของ เราก็อยากซื้อแต่ว่าเราขี้เกียจต่อแถว สอยมาแล้วกล่องเล็กๆ กินก่อนกลับ เพราะว่าอีกไม่นานเราก็กำลังจะกลับไทยแล้ว โอ้น่ารักจัง เฮ้ย
นี่มันเป็น ของเด็ก
เด็ก พยายามมากเลยอะ ลาก่อนราตรีสวัสดิ์ ก๊อกก๊อกก๊อก อ้าว อุ๊ย สู่โลกใหม่ นี่เราเจอประตูลับ ประตูที่ เปิดค้างไว้อยู่ ไม่น่าเรียกว่าประตูลับเท่าไหร่แต่เอาเถอะ
เมื่อก่อนมันปิด
ในประตูลับมีประตูจิ๋ว ที่ดูแล้วน่าจะเปิดไม่ได้ใช่ปะ
ไม่รู้ ตามไม่รู้
ว้าว
อันนี้เขาเปิดทิ้งไว้
ว้าว ดูแล้วไม่น่าออกได้จิ๋วเกิน
ออกได้วันนั้นพี่ดองกับเซฟมายังออกได้เลย
ออกได้เหรอ อ้าวจริงเหรอ จริงเหรอ
เออใช่
มันดูเล็กมากเลยอ่ะ
นะ
อุ๊ย มีน้ำขัง เออออกได้ สุดยอดมาก เราทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่แล้ว
<laughs> เล็กๆน้อยๆของคนวัย20กว่า นี่ ประตูที่เราเพิ่งจะออกมากันนะคะ จิ๋วมาก ค่ะสำหรับ ลาโคลีน่าก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็คลิปนี้1วันในชิกาของเราก็จบแต่เพียงเท่านี้ด้วยเหมือนกัน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย